นวล นวล
อ้ายชาตรี อ้ายชาตรีสิกลับมาแต่งงานกับนวลแม่นบ่
อ้ายมีหยังสิบอก อ้ายสิบอกว่า อ้ายมีคนใหม่แล้ว
ไผ
ชาตรี โอ๊ย ชาตรี เธอพาฉันมาที่นี่ได้ยังไง โอ๊ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
โอ๊ย เถียงนาบ้านอ้ายเอง
โอ๊ย ติ อันนี้ใครอ่ะ กบแถวทุ่งนาเหรอ
น้องสาวอ้าย
อ๋อ น้องสาวหรือเมียเก่า โอ๊ย เบิ่งหน้าเลย โอ๊ย นึกว่าแต่คางคก อะไรก็ไม่รู้ โอ๊ย ตายละ
อ้ายชาตรี เป็นผู้ใด
ฉันเมียชาตรี
แม่น บ่จริง บ่จริง เมียอีหลีติ
เมียอีหลี
อ้ายขอโทษนวล
นวลบ่สวยกับมันหม่องใด
หม่องนี้แหละอีสัตว์
เบิ่ง ใส่จังซี่ นี่ลองเบิ่งอ่ะ
เป็นจังซี่แม่นบ่
ลองทาเบิ่งอ่ะ ลองทาเบิ่ง อุ้ย แต่งหน้าเนี่ย สิได้ผัวนำเขา
มันสิงามแม่นบ่
เออ สิได้ผัว แต่งจังซี่ จังซี่เบิ่ง
อีหลี
เบิ่ง เบิ่ง นี่ปากจัง โอ๊ย อย่ามึง
หยุดเลย
มึงขัดสีงานกู
งานผัวกู
สาว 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 ทั้งสองนั่นแหละ สาว สาว เว้ากัน จุ่มหาผัว ทั้งสองนั่นแหละ หยุด ผู้ชายอยู่ไหน หยุด เศร้าเอา ปิดบ้านหาผัวดีกว่า แม่งๆ เอ้ย โอ๊ย